ใครจะมาตรวจสอบภาษีตรวจอะไรต่างๆนะก็ดินดีเลยครับไม่มีอะไรครับทรัพย์สินครับ นะทรัพย์สินประจำกายของพี่เดคือมีหำเป็นของตัวเองแต่หำแม่ก็เหี่ยวแล้ว นะครับหน้าก็เหี่ยวหำก็เหี่ยวเพราะนั้นใครอยากจะมาตรวจก็ได้นะแต่จะมายึดหำกูไม่ได้นะเพราะกูต้องใช้ นะใช้เยี่ยวใช้อะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นก็สบายๆนะครับเมียก็ไม่มีนะครับลูกก็มีคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะมาตรวจสอบมาตรวจนะแต่ถ้าตรวจแล้วไม่เจอนะกูจะฟ้องกลับ นะข้อหาทำลายชื่อเสียงกูทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่ากูนั้นไม่ได้หลบเลี่ยงภาษีแต่เสือกมาตรวจสอบกูจะฟ้องข้อหาเสือกเป็นเหตุสังเกตง่าย ความเสือก นะใครจะมาเสือกตรวจสอบนี่มาเลยนะ แล้วถ้าอยากรู้อะไรมึงไม่ต้องเอาหมายนะกูจะพาไปดูเลยบัญชีนะกูจะเปิดให้มึงดูเลย นะแต่ถ้าตรวจสอบแล้วปรากฏว่ากูไม่หลบเลี่ยงภาษีนะ มึงเตรียมตัวกูจะฟ้องมึงข้อหาเสือก นะเพราะการไปตรวจสอบภาษีคนอื่นเนี่ย โดยที่มึงไม่มีข้อมูลเลยไม่มีเหตุอันควรสงสัยเลยแล้วมึงก็ไปแจ้งนักข่าววันนี้กูจะไปสรรพากรจะตรวจสอบนะมึงระวังจะโดนฟ้องข้อหาเสือก เสือกหมายถึงการกระทำโดยละเมิด โดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อ โดยผิดกฎหมายทำให้คนอื่นก็เสียหายนะครับนี่อยู่ในมาตรา 420 กฎหมายแพ่งไม่ใช่วันๆเดี๋ยวกูจะไปตรวจสอบมึงนั่นมึงจะไปร้องที่นั่นมึงลองมาร้องกูดิ โดนฟ้องทุกรายอ่ะ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น นะคนไหนที่เสือกจะไปตรวจสอบคนนั้นคนนี้ครับผมถามเลยว่าคุณมีหลักฐานอะไรว่าเขาหลบเลี่ยงภาษี นะและเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างหนุ่มกรรชัยเนี่ย เขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง นะแล้วมึงก็มีเรื่องกับเขามีสาเหตุโกรธเคืองเขามาก่อน นะครับเองไม่พอใจเขาเองบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูจะไปตรวจสอบภาษี เองก็ไม่ได้มีข้อมูลว่าเขาหลบภาษีแต่เองจงใจที่จะทำลายชื่อเสียงเขาไอการกระทำอย่างนี้เขาเรียกว่าการกระทำละเมิด และการไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบเนี่ยก็มีความผิดนะบางคนบอกเฮ้ยร้องตรวจสอบไม่มีความผิดโอ้มีครับไปดูพี่เสรีพิสุทธิ์ฮะ ฟ้องนายสนธิยานะครับเป็นยังไงล่ะลองไปถามนายสนธิยาตรวจสอบพี่เสรีเป็นไงล่ะถูกดำเนินคดี นะแล้วก็ศาลพิพากษาเป็นไงล่ะจำคุกหรือเปล่าลองไปถามก็ดูไม่ใช่ตรวจสอบแล้วจะไม่มีความผิดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่โดนร้องตรวจสอบนะโดยลักษณะที่ไม่มีเหตุผลนะ ดำเนินคดีได้เลยครับ อย่างเช่นสว40คนเนี่ยเขาไปยื่นคำร้องเพื่อถอดถอนนายกแล้วก็ถอดถอนนายพิชิตเนี่ยก็มีบางคนไปยื่นที่กองปราบไปตรวจสอบแล้วก็ไปแจ้งความบอกเขามีการปลอมลายมือชื่อผิดนะครับทำไม่ได้แน่ ผมได้รับแจ้งจาก40 สวเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะดำเนินคดีคุณจะไปตรวจสอบอะไรคุณรู้ได้ไงว่าเขาปลอมลายเซ็น นะ คุณก็รู้คุณก็ไม่มีข้อมูลแล้วเขาปลอมลายเซ็นแต่คุณก็ไปแจ้งความระวังคุณจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญาโทษไม่หนักหรอกครับติดคุกแค่5 ปีนั่นเองอะนะครับ มาตรา174ประมวลกฎหมายอาญาเพราะฉะนั้นใครที่โดนร้องเรียนนะครับตรวจสอบด้านตรวจสอบนี่เนี่ยนะท่านลองไปปรึกษาทนายของท่าน ถ้าดูแล้วท่านเสียหายนะครับมันเป็นการบิดเบือนนะท่านก็ดำเนินคดีไปปรึกษาทนายท่านเลย นะท่านมีทนายอยู่แล้วปรึกษาเอาอยู่ดีๆก็จะมาตรวจสอบนั่นตรวจสอบ นะก็อยากจะถามว่ามึงเป็นใคร นะมึงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเปล่าไม่ใช่ นะแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเสือกนะชัดแจ๋วนะครับเห็นว่าพี่เดจัดรายการดีก็เป็นไงแชร์พี่เดสักหน่อยนึง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับพี่เด นะครับถ้าเกิดพี่น้องเนี่ยไม่แชร์เลยก็แม่งไม่มีใครดูเลยพี่เดแม่งก็นั่งซึมเศร้าอยู่คนเดียวเนี่ย นะครับนะชัดเจนนะ ก็ว่ากันไปสำหรับคดีเสี่ยต้นนะครับเสี่ยพิชิต นะพี่เดนี่ก็เป็นทนายความให้กับทางหลวงพ่อ นะครับแล้วก็แม่ของ นายพิชิตหรือต้นเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสได้ประชุมกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ในกองบัญชาการตำรวจนครบาลสถานีตำรวจ นครบาล วังทองหลางท่านผู้กำกับ เมื่อวานได้มีโอกาสได้คุยกับท่านผู้กำกับนิสัยน่ารักมาก นะครับและคุยกับผู้กำกับสืบที่มหาสารคามคุยกับผู้กำกับจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับแล้วก็โอ้โหพนักงานสอบสวนเยอะก็ได้มีการสนทนาเกี่ยวกับเรื่องคดีความแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าพี่เดคิดอย่างไรพนักงานสอบสวนตำรวจฝ่ายสืบสวนคิดอย่างไรก็สรุปใจความสำคัญในคดีเสี่ยต้นดังนี้ 1. คดีความมีความคืบหน้าไปแล้ว 8-90% น่าเชื่อว่าในอาทิตย์นี้ นะถ้าเราโชคดีนะครับ นะโชคดีฟ้าเปิดตำรวจก็อาจจะขอหมายจับคนร้ายทั้งคนที่จ้างวานฆ่าและคนฆ่าในอาทิตย์นี้เราจะได้เห็นแล้วว่าคนร้ายที่ฆ่าเสี่ยต้นนั้นเป็นใคร คนจ้างวานฆ่าเป็นใคร บางคนบอกเคยเห็นในทีวีไหมคนจ้างวานฆ่าไม่รู้นะครับผมไม่กล้าบอกเดี๋ยวจะหาไปหมิ่นประมาทเขา แต่ก็ นะตำรวจก็ให้ความสำคัญกับปัญหาในครอบครัวครับ นะปัญหาในครอบครัวก็ลองไปดูนะครับ คดีคุณเอ็กซ์จักริดเนี่ย นะที่โดนสั่งยิงสั่งฆ่าในอดีตเนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยลองเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าคดีเอ็กซ์จักริดลองไปศึกษาคดีนั้นน่ะคดีนี้มันคล้ายๆแต่ไม่เหมือนเสียทีเดียวนะ พี่เดก็พูดได้แค่นี้พูดมากมันยังไงอยู่อะตำรวจเขาบอกพี่เดอย่าพูดเยอะนะเดี๋ยวตำรวจทำงานยาก นะครับนะผมก็บอกไม่ต้องห่วงหรอกนะผมก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตำรวจอยู่แล้วก็เนี่ยพูดประมาณนี้แหละ เรื่องราวมันคล้ายๆกับคดีเอ็กซ์จากกิจคล้ายๆลองไปดูในเรื่องราวเนี่ยไปศึกษาไว้ นะครับนะว่าวันหนึ่ง นะคนที่เราไว้ใจที่สุดอาจจะ เป็นคนที่ทำร้ายเราก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าอาทิตย์นี้ตำรวจเขาบอกว่าถ้าฟ้าเปิดนะพยานหลักฐานครบถ้วนก็จะได้ออกหมายจับแล้วก็จะได้จับคนร้ายมือปืนมาและคนจ้างวานฆ่า นะส่วนจะเป็นคนที่เคยออกทีวีหรือไม่ก็ติดตามมาดูแล้วกันนะคดีนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ นะครับว่า คนที่ร้ายที่สุดอาจจะเป็นคนที่เราไว้ใจที่สุดก็ได้ก็ให้ ข้อคิดกันแค่นี้ นะครับ นะภัยจากภายในบ้านอันตรายมากกว่าภัยนอกบ้าน เพราะว่าภัยถ้ามันเกิดจาก คนที่ไว้ใจเนี่ยเราป้องกันไม่ได้เลยเราไม่รู้ว่าจะตายวันไหนอันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดแต่ก็ไม่ได้หมายถึงใครอย่างไรเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ นะก็หวังว่าจะมีข่าวดีนะ คดีไหนไม่คืบหน้า นะครับแจ้งความไม่คืบหน้าตำรวจไม่รับแจ้ง นะครับผู้มีอิทธิพล นะครับนะถ้าดูแล้วทุกหน่วยงานไม่มีใครช่วยเหลือ นะแวะมาหาพี่เดได้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรไม่มีค่าแจ้งไม่มีค่าแถลงข่าวอยากดังเดี๋ยวจัดให้ นะครับคดีของน้องเจเนี่ยนะของเสี่ยต้นเนี่ย น้องเจเนี่ยเขาไปขอความช่วยเหลือมาจากสถานีโทรทัศน์หลายช่องสำนักข่าวหลายช่อง นะไปขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความจากอะไรต่างเยอะแยะ นะสภาทนายความก็ปฏิเสธการช่วยเหลือ นะครับก็มาพี่เดนี่แหละครับพี่เดช่วยพี่เดก็ฟังดูแล้วเฮ้ยไอ้แบบนี้ได้ดูแล้วมันลักษณะ เฮ้ยคดีนี้ยิงกันกลางบ้านกลางเมืองนะท้องที่สน.วังทองหลางนี่กลางเมืองเลยใกล้บ้านกูเลยแถวนั้นมีภัตตาคารร้านอาหารห้างสินค้ากล้องวงจรปิดเยอะแยะเอ้าทำไมจับไม่ได้วะ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่เดก็ดูแล้วเฮ้ยเรื่องมันน่าสนใจเอาศพมาดูโอ้โหหน้าตาดำปีเลยเสี่ยต้นเป็นอะไรวะ ตาย3 วันทำไมหน้าเองดำจังวะเสี่ยต้นเฮ้ยนั่งอ่านไปอ่านมาพลิก เลยบอกเอ้าเดี๋ยวพี่เดอัดคลิปให้3 นาที พออัดคลิปเสร็จก็ส่งเข้ากลุ่มนักข่าวเลยนักข่าวที่พี่เดมี connection อยู่ ก็มีประมาณเกือบ300 คนกับทุกช่องอ่ะเอาโยนเข้าไปนักข่าวไปเล่นอมรินทร์ไปเล่นนะบิ๊กเกียนเล่นนะไทยรัฐเล่นช่องวันช่อง8เนชั่นโอ้เล่นกันหมดพรึบเลยคันนี้ แม่งกลายเป็นข่าวใหญ่แล้วคันนี้ตำรวจก็เต้นผางแล้วผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนพสงฆ์นพสินอะไรต่างๆนะสน.วังทองหลางเต้นผางแล้วครับนะครับเริ่มแล้วครับคดีที่แบบเงียบมา1 เดือนนะ พอพี่เดนี่โยนเข้าไปในห้องนักข่าวขึ้นมาแล้วเต้นผางนะ ตุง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 นะครับเพราะฉะนั้นคดีใครเนี่ยแม่งไปแจ้งความแล้วก็ไม่รับแจ้งคดีไม่คืบหน้า นะไปร้องเรียนที่นั่นที่นี่แล้วไม่ได้ผล ก็ลองมาหาพี่เดนะพี่เดไม่ใช่คนเก่งคนอะไรหรอกก็โอเคมาแล้วก็ดูแล้วมันเข้าท่าเข้าทางแล้วเอาโยนมาให้นักข่าวครับถ้านักข่าวเขาเล่นก็เล่นถ้าเขาไม่เล่นก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับอยู่ในสังคมมันชีวิตมันก็แค่นี้ นะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับก็เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน